ท่านด็อกเตอร์บุญเลิศ ชื่อนั้นประเสริฐอย่างสุขหันษา ท่านได้จัด ให้เราได้มาพบกันมากหน้า ทั้งหญิงและชายและท่านได้ยังเรียนเชิญ เรียนเชิญด็อกเตอร์มนูญศิริวรรณท่านนั่นแหละเป็นนักวิชาการแห่งประเทศไทยเรื่องราวรายหลากฟังแล้วเข้าใจ เรื่องออกเทนของไทยมี มากมายแต่ว่า เรื่องนี้ ไม่สำคัญเหมือนท่านด็อกเตอร์บุญเลิศนั่นเลยพี่น้องจำได้ สอสอของเรา ฉะเชิงเทรา บ้านไกลไกล ได้ยินแล้วก็ต้องไป ลงคะแนนเพราะว่าท่านถูกใจ ท่านด็อกเตอร์บอกท่านนะนั่นเลย กันทั้งดินแดนหมู่บ้านไหนไหน ก็จะไปเลือกตัวแทนไว้เป็นผู้แทนอยู่ใน สภา เวลาท่านนั้น ให้ทำมาในไหนในสภาจะได้ เอาไว้ทุกภาเรื่องสำคัญ อยู่ในสภา บอกพี่น้องที่มานะก็ชงนะก็ยังชอบใจชอบใจ ในที่ ในสภา พอท่านยืนขึ้นมากล่าวคำ เราได้เข้าใจทุกคนนะทั้งประเทศไทยต้องเตอ ท่านได้ให้ความสำคัญการคมนาคม สะดวกสบายว่าจะไปแห่งไหน สบายกันทุกบ้านซอยเล็กซอยใหญ่ ซอยเล็กซอยใหญ่ ก็ไป ได้สบายพร้อมกันถนนนั้น ไม่เป็นลูกรังและมีแต่ยางมาต่อยอาจจะเป็นลาดปูน คุณคุณนะมีค่าต้องใช้เงินนะนำมา นั่นก็มากสักหน่อย ทั้งสิบแปดตำบลของอำเภอเมืองไม่ต้องคอยท่านด็อกเตอร์ ไม่น้อยผู้มีน้ำใจ วันนี้จะแลบรรยายเรื่องราว จะแลบรรยายให้เป็นเรื่องราวผมนี้ขอกล่าวว่าเอาว่าเข้าไว้เพียงแต่ย่อย่อ ท่านคงจะเข้าใจว่าแลห้านาทีคงได้นะพอใจความเรื่องราวทั้งหลายยังมีมากมายนะพี่น้องวันนี้ด็อกเตอร์ท่านก็นั่งมองฟังผม มาแลกล่าวทั้งสองท่านด็อกเตอร์นะผู้มีใจ กับพวกเราชาวฉะเชิงเทรา มากมายที่มีเรื่องราวมีปัญหา ชาวประชาเดือดร้อนจะกินจะนอนบางครัวเรือนนะก็ไม่ค่อยจะมีเงินนั้นก็น้อยเลี้ยงลูกหลานเต็มที่เงินทองบ่จี นี่คงเข้าใจ ท่านนั้นนะมีการ ช่วยเหลือครอบครัวท่านอยากจะจุนเจืออาชีพครอบครัวจนจนให้ไปบอกท่านนะเถิดนาด็อกเตอร์บุญเลิศนะไพรินทร์ท่านจะให้แต่จะน้อยจะมาเท่าไรแล้วแต่ จะศรัทธาวันนี้ท่านก็มาได้คนละสองร้อยผมว่าไม่น้อยอยากจะมาก อีกวันนี้ไม่ล่าหากจะมากอีกวันนี้ก็ต้องรอวันนะเวลาที่จะสัมมนาที่โรงแรมสันทลา นะกันอีกทีช่วยเหลือกันได้ช่วยเหลือกันทุกครั้งละไอ้สตุ้งสตางค์บางทีท่านก็ไม่ค่อยจะมีนะบางทีท่านได้น้อยเพราะว่าสอน ภาษาไทยนี้ปริญญาเอกนะโทตรีท่านก็สอนทุกวันเพราะเป็นท่านนั้นสำคัญในสังคม